ไม้ คืองามแท้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ใหญ่กว่าอันรถ10 ล้ออีกพี่น้อง ปุ้ยพุ่นน่ะ
มื้อนี้พามาเบิ่งไม้พี่น้อง
สวยงาม
เพื่อพี่น้องได้โชคได้ลาภ
อลังการงานสร้าง นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ น่าจะเป็นการเอามาถวาย นะคะ หรือจังใดจังหนึ่งเนาะศิริพรก็บ่แน่ใจนะคะ ซึ่งเพิ่นอาจจะเอาไปลงไม้ เพื่อเอาไปเจียให้มันงามเนาะพี่น้องนะ มาเฮ็ดเสา มาเฮ็ด บันไดจะเสียพี่น้อง โอ้ยสวยงามไม้พุ่นน่ะไม้พี่น้อง ใหญ่อีหลี เพิ่นสิเอาขึ้นรถหรือเพิ่นสิเอาลงรถอันนี้ก็รอเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าจะเอาลงรถหรือจะเอาขึ้นรถนะคะ สถานที่บรรยากาศนะคะ
บางคนก็มาถูแป้งนะพี่น้องครับ
บางคนก็มีการมาถูแป้งขอโตเด็ดโตดี
บางคนมาถูแป้ง
เอ้ยเนาะพี่น้อง
ลงแป้งก็มี
เนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะไม้ตะเคียนต้นนี้ครับพี่น้องครับ
อันนี้ไม้ตะเคียนเหรอ
แม่นญาติโยมเอาแป้งมาทาขาวปั๊ด
เอ้
<laughs> มีหอดน้ำแดงบาดนี่
ยพุ่นน่ะ มีหอดน้ำแดงมีหอดธูปหอดเทียนบาดนี้
เป็นไม้ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามอลังการงานสร้างอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
เขาคุณมาจากไหน